Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครั้งหนึ่ง ในบางตัฟซีรลงมาพี่น้องที่รักที่มีเกียรติ สุเราะห์อัดดุฮาวะลาซอฟะยุอตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอ และเราจะประทานให้เจ้า โดยที่เจ้าจะพอใจ พระเจ้าของเจ้าจะประทานให้กับเจ้าโดยที่เจ้าจะพอใจตัรฎอ บางรายงานบอกท่านนบีพูดอัลลอฮุมมะลาอัรฎอ โอ้อัลลอฮ์ข้าพเจ้าจะไม่พอใจ ยามัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์ว่ามินอุมวะวาฮิดุนมินอุมมะตีฟินนาร์ ในขณะที่มีประชาชาติของฉันคนเดียวอยู่ในนรก รอซูลจะไม่สบายใจจะไม่พอใจถึงแม้จะมีคนเดียวจากอุมมะของท่านเข้านรก รอซูลไม่สบายใจวันนี้ถ้ามีมุสลิมแม้แต่คนเดียวไม่ละหมาด รอซูลไม่สบายใจถ้ามีมุสลิมคนเดียวที่ไม่เอาศาสนา พี่น้องนี่คือความห่วงของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความห่วงของท่านความรักของท่านที่มีกับอุมมะห์นบียอมพี่น้องนบียอมลำบากได้นบียอมกินอินทผลัมกับน้ำได้2 เดือนนบียอมทำงานศาสนาได้นบีเดินเท้า100 กิโลได้ โดยที่ไม่มีเขาเรียกพาหนะนบีทำเพื่อใครพี่น้องถ้าไม่ใช่เพื่อท่านนบียกมือดุอากลางคืนเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อเรานบียอมให้เขาไล่ออกจากบ้านเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อเรานบีห่วงแม้กระทั่งยะฮูด แม้กระทั่งยะฮูดีพี่น้อง ทำร้ายท่านรอซูลรังเกียจท่านรอซูลดูถูกท่านรอซูลนบียังไปเยี่ยมวันที่ยะฮูดเจ็บนบีทำเพราะอะไรเพราะนั่นก็คืออุมมะหนึ่งของท่านนบีเดินไปหาเขานบีเยี่ยมเขา รอซูลดูแลเขานบีช่วยเขาจนได้รับศาสนาอิสลามพี่น้อง ผมจึงบอกว่าพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับ ถ้ามีโอกาส ไปมะดีนะห์อีกครั้งเถอะ ถ้าวันหนึ่งท่านต้องขายที่ดิน แล้วไม่เดือดร้อนกับคนอื่นนะครับพี่น้องพี่น้องทำเถอะครับ ไปมัสยิดนบวีอีกครั้งเชื่อไปครั้งนี้พี่น้องจะรู้สึกต่างกับครั้งอื่นในชีวิตท่าน ถ้าพี่น้องได้ไปอีกครั้ง เวลารถบัสเข้าไปถึงมัสยิดนบวีก่อนจะเข้าพี่น้องดูเสามัสยิดท่านรอซูลนะ จงนึก รอซูลนอนอยู่นบีพักแล้วนบีเหนื่อยมาทั้งชีวิต23ปีของท่าน รอซูลพักผ่อนแล้ว แต่ความห่วงของท่านนบีจะมีอยู่ยันวันกิยามะห์ จนกระทั่งซิรอตอัลลอฮุมมะซัลลิมซัลลิมนบียังห่วงจนวันกิยามะห์นบียังรักอุมมะห์ของท่านจนวันกิยามะห์ท่านหญิงไอชะห์พี่น้อง มาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยารอซูลุลลอฮ์ช่วยดุอาให้กับฉันด้วย ช่วยดุอาให้กับฉันด้วย ท่านนบีได้ยินอย่างนั้นดุอาพี่น้องอัลลอฮุมมะฟิรขออัลลอฮ์อภัยโทษเถอะให้กับไอชะห์มาตะกัดดะมามินซัมบิฮาวะมาตะอัครในสิ่งโทษความผิดที่นางได้ทำมาแล้วและก็นางที่จะทำมาข้างหลังอีก ที่ก่อนแล้วและหลังข้างหลัง ท่านหญิงไอชาดีใจมากพี่น้องเพราะนบีขอดุอาให้ รอซูลขอดุอาให้ท่านหญิงไอชาดีใจมากมีความสุขมากนบีถามว่าท่านหญิงไอชาเจ้ามีความสุขใช่ไหมกับที่ฉันดุอาให้ท่านดุอาให้เจ้า มีความสุขนบีบอกกับท่านหญิงไอชาพี่น้อง วัลลอฮิสาบานต่ออัลลอฮ์ไอชาเอ๋ย ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ไอชาเอ๋ยนี่คือดุอาแล้วฉันขอให้อุมมะของฉันฟีกุลลิศอลา ทุกๆการละหมาดของฉันดุอานี้ฉันขอให้กับอุมมะทุกครั้งนบีดุอาให้กับเรานบีดุอาให้กับอุมมะของท่าน รอซูลจะจบชีวิตอยู่แล้วพี่น้องนบีจะวะฟาตแล้วไม่ไหวแล้วหมดลมแล้วสิ่งที่นบีห่วงกับอุมมะอีกอัสศอลาละหมาด เมื่อเราดูอย่างนี้พี่น้องที่รักที่มีเกียรติพี่น้องถาม วันนี้นบีให้ความรักกับเราขนาดนี้แล้วห่วงเราขนาดนี้แล้วท่านเคยสนองกลับตอบแทนความรัก หรือแสดงออกความรักความเป็นห่วงของรอซูลกับเราพี่น้องเคยทำไหม ท่านรักนบีไหม เคยแสดงออกไหมว่าท่านรักรอซูลนบีรักเรานบีแสดงออกนบีรักอุมมะนบีแสดง การแสดงของรอซูลพี่น้อง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนบีกระทำด้วยนบีเดินไปด้วยนบียอมลำบากด้วยเพราะรักอุมมะ วันที่นบีจะออกจากมักกะพี่น้องที่รักทั้งหลายพี่น้องลองคิดสิ วันหนึ่งเขาไล่เราออกจากบ้าน ที่บ้านเกิดเมืองนอนเราพี่น้องนบีรักมักกะห์นบีผูกพันกับมักกะห์ วินาทีที่รอซูลเดินหันหลังออกไปพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับนบีหันมามองมักกะห์ก่อนจะออกไป แล้วพูดกับมักกะห์ ลาลาอันนะกอมีอัครจูนีมินก มาซะกันตุฆอยร ถ้าแม้ว่ากลุ่มชนฉันไม่ไล่ฉันออกจากเจ้าแล้วโอ้มักกะห์เอ๋ยความหมาย ฉันจะไม่ไปอยู่ที่อื่นเลยนอกจากเจ้ามักกะ แต่ท่านนบีต้องไปพี่น้องรักยังไงต้องทิ้งเพื่ออุมมะห์ของท่าน